สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยวันจันทร์ที่ 15 มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นมาดูย้อนหลังของวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคมนะคะ ว่าผลออกอะไรบ้างสำหรับฮานอย ฮานอยพิเศษออก 86760 86760 พี่น้องไม่มี 6 ไม่มี 7 นะคะ อันนี้ถ้าวิ่ง 8 ก็ได้เฉพาะวิ่งนะคะ อันนี้วิ่ง 8 กับวิ่ง 0 เนาะ นี่ หาสายวิ่งนะคะ ใครที่ชอบวิ่งชอบรูด ถ้ารูดก็จะได้ 6006 นะคะ นี่อันนี้ก็เข้าเฉพาะวิ่งนะคะ วิ่ง 6วิ่ง 0 นะคะ แล้วก็วิ่ง 8 นะสำหรับเจาะไม่มีนะคะสำหรับจับคู่ ทีนี้นอยปกติออก 58781 58781ใครวิ่งใครรูดนะคะ ก็เด้งเด้งนะคะ แล้วก็เข้าตัวเจาะด้วยนะ 81 นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ 81 ล่างนะ แล้วก็ถ้ารูดก็ได้เด้งบนเด้งล่างนะคะ 8781 ถ้าวิ่งอย่างเดียวก็ได้เด้งบนเด้งล่างนะคะ วิ่ง 8 นะ 8781 นะคะสำหรับนอยปกติ ทีนี้นอย VIP นอย VIP 40805 นะคะ 40805 อันนี้ก็ถ้าวิ่ง 8 กับ 0 ถ้าวิ่ง 8 กับ 0 นะคะเข้าเจาะด้วยนะคะ เข้าตัวเจาะด้วยนะ 8008 นะคะ ถ้าวิ่ง 8 วิ่ง 0 นะคะ ก็ได้เด้งบนเด้งล่างแล้วก็ได้ 8 ด้วยนะคะ ก็เท่ากับวิ่งนี่ได้ 3 เด้งนะ แล้วก็ได้ตัวเจาะด้วยนะคะได้ 08 ได้ 80 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ได้วิ่ง 0 วิ่ง 0 แล้วก็วิ่ง 8 นะสำหรับวิ่ง 8 กับ 0 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ถ้ารูดก็จะได้บนล่างเลยนะ 0805 นะคะสำหรับนอย VIP เนาะ ก็เด้งๆกันเลยนะคะ ทั้ง 3 นอยนะคะสำหรับทั้งวิ่งทั้งรูดนะคะ ส่วนเจาะนี่เจาะเข้าเฉพาะ 81 กับ 08 นะ แต่ว่าวิ่งรูดเนี่ยได้ 3 นอยเลยนะคะ 408 เนี่ยเสียดายนะ เป็นเลขที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ บ้านที่ไทย เป็นเลขที่บ้านตรงๆเลยค่ะ 408 แต่ไม่ฝันเกี่ยวกับบ้านเลยนะคะ ไม่ฝันถึงเลยค่ะ ดูสิ 408 ตรงๆเลยค่ะสำหรับนอย VIP นะ ทีนี้เราก็มาดู ฮานอยของ อ๋อดูสิ พี่น้องให้ 908 ไปอ๋อเสียดายเนาะ อันนี้ออก 408 แต่จับ 908 นะคะ 3 ตัว หลักร้อยพลาดไปนะ ทีนี้ก็มาดูนอยวัน จันทร์ที่ 15 นะคะ ฮานอยวันจันทร์ที่ 15 พี่น้องให้เด่นที่ 9 แล้วก็ 7 9 กับ 7 นะคะ ชุดจับคู่เด่นนะคะ ชุดจับคู่เด่นก็จะมี 1682 นะคะ จับคู่ 91 92 96 98 79 71 77 78 18 61 67 และก็ 28 นะคะ 3 ตัว 128 698 879 092 391 แล้วก็ 392 นะคะ ส่วนหลักร้อยถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้ ลองเอาหลักร้อยที่ตัวเอง คิดว่ามันน่าจะออก มันน่าจะมาก็เอามาจับใส่ 2 ตัวที่พี่น้องให้ก็ได้นะ ถ้าคิดว่าของพี่น้อง ไม่ชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบตามนี้นะคะ หรือจะจับหมุนเองในตารางก็ได้นะคะ สำหรับตัวเน้นนะ ก็จะมี 91 นะคะ 91 92 นะ 91 92 96 นะคะ 79 77 นะคะ และก็ 71 นะ สำหรับอันนี้ก็จะมี 28 นะคะ 61 นะ อันนี้ที่พี่น้องเลือกให้ตามที่พี่น้องชอบนะ ถ้าชอบไม่เหมือนกันก็สามารถเลือกเองได้ ส่วน 78 จะมาอีกไหมก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าฮานอยเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าเขาปิดแล้วบางทีอีกวันหนึ่งเขาก็มาออกตัวเดิมอีกนะ แต่อาจจะออกอีกนอยหนึ่งหรือออกนอยเดิมก็ได้หรือออกตัวกลับนะคะ เมื่อวานแปะ ของวัน อาทิตย์ 87 ใช่ไหม วันจันทร์หน้าอาจจะเป็น78 ก็ได้นะคะสำหรับฮานอยนะลองเลือกดูนะคะ ชอบตัวไหนจับคู่เองได้เลยนะคะ สำหรับฮานอยเราก็ยังเดินดีต่อเนื่องนะคะ ยังเดินดีต่อเนื่องก็ยังเฮงๆปังๆกันอยู่นะ ใครที่ชอบลุ้นฮานอยนะพอลุ้นฮานอยเสร็จแล้วก็ต่อลาวพัฒนานะคะใครที่ชอบลุ้นลาวพัฒนาก็ห้ามพลาดเช่นกันนะลาวพัฒนาพี่น้องลงให้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็หวังว่าจะเฮงๆปังๆอีก เหมือนคราวที่ผ่านมานะคะ เหมือนงวดที่ผ่านมานะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกเก่าด้วยที่ทั้งที่กดไลค์และทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะ มาอยู่ด้วยกันก็ขอทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง คลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ